สวัสดีครับ พอกับ นี่เป็น บ่ใจสโหนนะเนี่ย นี่หมอกนะ อันนี้บ่ใจสโหน บางคนก็จะว่าโอ้หลวงอ้าย นั่นบ่ใจสโหนกะบ่ใจนี่หมอก หมอกบังหมดอ่ะ เน้อพอเน้อพี่น้อง หมอกตั้งนั่นอ่ะ งามแต่แต่โลเนี่ย พอรู้ภูเขาพอจะบ่หันเนี่ย หมอกท่วมหมดอ่ะ ภูเขาสูงบ่สูงนี่มันก็ ท่วมหมด หมอก ทางเนี้ยเนี่ยถ่ายบ่ได้อะมัน มีต้นไม้บังเนี่ย พอโลทางใต้เนี่ย ปุ่น พอภูเขาปุ่น ท่วมหมดเนี่ย พอพอจะบ่หันเนี่ย อันนี้เดือนสิบเดือนสิบ วันที่สาวปลายอ่ะสาวหกสาวเจ็ดนี่ก็ ลืมไปแล้ว เวลาประเดี๋ยวก็ประมาณ ตัวไหนเอ่อประมาณ เอ่อ เก้าโมงสิบห้าเอ่อสี่สิบห้านาทีเก้าโมงสี่สิบห้านาทีอ่ะ เก้าโมงเช้า โอ้โหงามแต่แต่ หมอก บังหมดอ่ะ บังภูเขาหมดอ่ะ ตั้งแต่นี่งามแอแต่มันถ่ายบ่ได้อะมันติด ต้นไม้ใหญ่อะต้นไม้สูง ถ่ายบ่ได้ ให้พอนี่ให้โชคดีทุกคนเนอะ เนี่ย ให้โชคดีทุกคน อยู่ดีมีสุขอยู่ดี มีโชคอีกอ่ะ พอกันเทียบหน้าเนาะ